ครับสวัสดีครับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับเจ้าของร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วันนี้จะมาชมสินค้าครับเป็น LC 708 SP มีคันหนึ่ง DT มี 4 คันรวมแล้ว 4708 รอบนี้จะเป็น 5 คันนะครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ ขายทั้งสดและผ่อนนะครับ แล้วก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนทีเทิร์นรถทุกชนิดท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรง3แยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนนะครับ บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร รถที่ร้าน ซื้อขายนะครับเราสูว่ามี ค่าแนะนำให้นะครับถ้ามีทีมงานแนะนำมามีค่าคอมมิชชั่นให้ หรือว่าจะซื้อจะขายเองเราก็ให้ราคาพิเศษนะครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ เดี๋ยวพาชมการทำงานของรถไถจำนวน5คันเป็น LC708 รอบนี้ทั้ง5คันนะครับ เริ่มจากคันแรกครับ LC708 DT คันนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับได้ผานดันดินหน้า ของคูโบต้าและผานพวนของคูโบต้าเช่นกัน เดี๋ยวพาชมการทำงานกันครับ LC708 จดทะเบียนปี56ครับคันนี้จดทะเบียนปี56อย่างดีสี่เส้นเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยแกะครับ อุปกรณ์คูโบต้าตราช้างทั้ง2ชิ้น เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อม ร้านซับโปรไฟแทรคเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ คันนี้ราคาที่ 389,000 บาทครับ 389,000 บาท คันแรกนะครับ 389,000 บาทครับ2,081 ชั่วโมง จดทะเบียนปี56ครับ LC 708อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจโทร 0624955957 ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับขายทั้งสดและผ่อน ต่อมาชมคันที่2ครับ LC708 SP ครับคันนี้เป็น SP จดทะเบียนปี57ครับจดทะเบียนปี57อุปกรณ์2ชิ้นเป็นอุปกรณ์ของคูโบต้าทั้ง2ชิ้นนะครับขายทั้งสดและผ่อน เครื่องยนต์4สูบครับ47แรงม้า เกียร์ Synchro Settle เครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ขายทั้งสดและผ่อน ยางใหม่4เส้น ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2ส่งเข้าประกวดครับ เป็นคันที่2คันนี้เน้นย้ำราคาที่ 425,000 บาทครับ 425,000 บาท เครื่องเกียร์เดิมครับ ยางใหม่4เส้น ชั่วโมง 2,381 ชั่วโมงครับ คันนี้จัดแนนได้ 390,000 นะครับจัดแนนได้ 390,000 ดอกเบี้ย 11% ต่อปี LC 708 SP ครับ ฐานพวน DH 246F F บิพัด ครับตอนนี้กำลังพาชมตลาดนัดรถไถรถเกี่ยวครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับเจ้าของร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ รอบนี้จะเป็นรอบของรถไถคูโบต้า LC 708ครับ คันนี้พาชม LC 708 SP คันที่2นะครับ ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2ส่งเข้าประกวด รอบนี้5คันครับ4708ทั้ง5คันขายทั้งสดและผ่อนรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด ทุกคันจัดแนนได้นะครับสำหรับรถไถรถเกี่ยวขายเป็นเงินสด ครับคันนี้เป็น LC 708 SP ครับราคาขายอยู่ที่ 425,000 บาทครับ 425,000 บาท จัดแนนได้ 390,000 ครับอุปกรณ์2ชิ้น ครับต่อมาพาชมคันที่3เป็น LC 708ครับต่อมาพาชมคันที่3ครับ เป็น LC 708คันที่3คันนี้จดทะเบียนปี56ครับจดทะเบียนปี56อุปกรณ์คูโบต้าตาช้างทั้ง2ชิ้นนะครับอุปกรณ์2ชิ้นเช็คสภาพให้พร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องเรียบร้อย ราคาที่ 385,000 บาทครับ 385,000 บาท ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ส่งเข้าประกวดครับ 1,028 ชั่วโมง ยอดจัดประมาณ 350,000 ครับ ครับตอนนี้กำลังพาชม LC 708ที่ตลาดนัดรถไถรถเกี่ยวร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับคันนี้เก็บสีไม่มีดคานล่างล้อ 1,028 ชั่วโมงครับจดทะเบียนปี56เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อม อุปกรณ์2ชิ้นครับจัดแน่นได้ เช็คสภาพให้พร้อมใช้ 385,000 บาทนะครับ คันที่ 3 ต่อมาพาชมคันที่ 4 ครับ เป็นรถไถคูโบต้า L4708 คันนี้ฝาครอบมีครบนะครับฝาครอบตัวนี้มีครบเช็คสภาพพร้อมใช้ครับเปลี่ยนทำเครื่องเรียบร้อย อุปกรณ์2ชิ้นนะครับคันนี้ราคาที่ 369,000 บาทครับ 369,000 บาท ยางใหม่4เส้นครับยางใหม่4เส้น ฐานพวน225 HV Plus เล่มพร้อมนะครับ คันนี้เก็บสีใบมีดคานล่าง รถไถจัดเน้นได้รถเกี่ยวขายเป็นเงินสดครับ ตอนนี้กำลังพาชม L4708 DT ครับจดทะเบียน ปี 56 1,636 ชั่วโมง ราคาขาย 369,000 บาทยอดจัดอยู่ที่ 335,000 บาทครับ ดอกเบี้ย 11% จัดส่งเป็นรายเดือนครับ ครับเป็น LC708 ครับอุปกรณ์2ชิ้น ครับต่อมา พาชม LC708 คันที่ 5 อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ คันนี้เป็น LC708 ปี 55 ครับอุปกรณ์2ชิ้น ราคา 379,000 บาทครับ 379,000 บาท ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา 2 ส่งเข้าประกวดครับอุปกรณ์2ชิ้น เป็น LC708 นะครับ LC708 ปี 55 379,000 บาท คันนี้จัดแน่นได้ประมาณ 330,000 ครับ ยอดจัด 379,000 บาท ใช้เงินดาวประมาณ 30,000 40,000 ดอกเบี้ย 11% ต่อปี คันนี้ยางใหม่ 4 เส้น เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็ครั่วซึมเรียบร้อย ครับวันนี้ส่งเข้าประกวด 5 คันเป็น L4708 ล้วนๆครับ ครับผ่านไปนะครับสำหรับการทำงานของรถไถคูโบต้า L4708 มีทั้ง DT และ SP นะครับจดทะเบียนปี 55 56 และปี 57 เป็น SP อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นทุกคันนะครับ อุปกรณ์ได้ผานดินหน้าและผานพวนของคูโบต้าทุกคัน ขายทั้งสดและผ่อนนะครับ ร้านทรัพย์โปรไฟแทรคเตอร์สาขา 2 ของเรา รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ฝากไว้สำหรับท่านที่กำลังมองหารถจะใช้งาน หรือว่าท่านที่กำลังจะขายรถนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0624955957 นะครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณจากใจร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา 2โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ